โอ้ยเหนื่อยชิบเป้ง มันเหมือนเป็นป่าดงดิบเก่าอะ วิญญาณแถวนั้นเถื่อน ไม่ค่อยคุยดีต้องใช้กำลังกำลาบ ซึ่ง ใหม่ๆก็ทำได้ตอนหลังท่านสอนว่าจงมีเมตตาเป็นเบื้องต้นบางครั้งผมก็อารมณ์ขึ้นเหมือนกัน นะครับไปจุดธูปทำพิธีจุดเทียนทำพิธีลมพัดตลอดไม่ให้ธูปผมไม่ให้เทียนผมติดเลยเนี่ยผมถือว่าเขาท้าทายบางทีผมก็ aggressive หรือก้าวร้าวเหมือนกัน ทั้งที่แฟนบอกอ้าวพ่อท่านสอนให้ใจเย็นๆไม่ใช่เหรอแบบเราแบบโทษนะฮะมาทำพิธีมึงเอาลมพัดกูดับตลอดเลย แต่พอเสร็จพิธีชุดแรกแล้วเนี่ยชุดต่อไปเนี่ยทำอะไรผมไม่ได้แล้ว นะครับทำอะไรไม่ได้หรอกแต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะท้าทายผมในชุดแรก ทำให้เราโมโหเปล่าๆเราก็หลุดเขาเรียกอะไรอ่ะหลุดสติเหมือนกันกลายเป็นความโกรธเข้ามาปนอันนี้ยอมรับ นะครับ เพราะชุดแรกผมไหว้ครูบาอาจารย์ไงฮะผมจะไหว้บอกกล่าวครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาผมไหว้พระไหว้อะไรเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมงคล